สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รั้วเขียวขาววิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรม และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ให้มากยิ่งขึ้นครับ มาดูกันว่าสถานศึกษาแห่งนี้เป็นอย่างไรทำการเรียนการสอนแบบไหน และมีอะไรน่าตื่นเต้นไปชมกันเลยครับ
ค่ะ วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะคะ เป็นสถานศึกษาในสังกัดสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งมีหน้าที่ในการจัดการศึกษาทั้งวิชาสามัญและวิชาชีพ ด้านนาฏศิลป์ไทย ดุริยางคศิลป์ไทย ดนตรีสากล การแสดงพื้นบ้านอีสาน และดนตรีพื้นบ้านอีสานค่ะ โดยมีจุดมุ่งหมายในการจัดการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ ทั้งด้านวิชาสามัญและด้านวิชาชีพ เพื่อเป็นพื้นฐานในการศึกษาต่อ และประกอบอาชีพต่อไปค่ะ
สภาพทั่วไป วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ตั้งอยู่เลขที่ 11 ถนนสนามบิน ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ มีพื้นที่จำนวน 50 ไร่ ซึ่งมีนายสำเริงจิตจง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์เป็นคนแรก และปัจจุบัน ดร.จำเริญแก้วเพ็งกลอ เป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ครับ
ระดับพื้นฐาน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จนถึงระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ซึ่งเปิดทำการเรียนการสอนจำนวน 3 ภาค ได้แก่ ภาคศึกษาทั่วไป ภาคดุริยางคศิลป์ และภาคนาฏศิลป์ ระดับอุดมศึกษา ปีการศึกษา 2562 วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ได้ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตร ให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยปรับปรุงหลักสูตร จากหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต 5 ปี เป็นหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต 4 ปี โดยเปิดทำการเรียนการสอนจำนวน 2 สาขาวิชา สาขาวิชานาฏศิลป์ศึกษา กลุ่มวิชานาฏศิลป์ไทย นาฏศิลป์พื้นบ้าน และสาขาวิชาดนตรีศึกษา กลุ่มวิชาดนตรีคีตศิลป์ไทย และในอนาคต วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์จะเปิดทำการเรียนการสอนในวิชาเอกดนตรีพื้นบ้าน ซึ่งจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสาขาวิชาดนตรีศึกษาเช่นเดียวกันครับ
เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2533 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดงานศิลปวัฒนธรรม ณ วิทยาลัยนาฏศิลปกาฬสินธุ์ ในโอกาสนี้ พระองค์ยังได้ทรงร่วมบรรเลงดนตรีโปงลาง ลายเต้ยโขง ลมพัดพร้าว พริ้วหวานจับใจ ยังความปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณแก่ประสบนิกรชาวกาฬสินธุ์อย่างหาที่สุดมิได้ ซึ่งวันที่ 26 กุมภาพันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ได้จัดงานเทศกาลมหกรรมโปงลางแพรวา และงานกาชาดนับตั้งแต่นั้นมาครับ
วิทยาลัยนาฏศิลปกาฬสินธุ์ได้ทำหน้าที่เป็นผู้อนุรักษ์ และเป็นแหล่งอบรมสั่งสอนให้ความรู้ด้านดนตรี นาฏศิลป์ ภูมิปัญญาท้องถิ่น และศิลปะวัฒนธรรมที่สำคัญของชาติ แก่กุลบุตรกุลธิดาของประชาชนทุกพื้นที่ โดยเฉพาะอีสานตอนบน เน้นการส่งเสริมเรื่องการเรียนการสอน การอนุรักษ์เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม ทั้งไทยและพื้นบ้านอีสาน จนเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและต่างประเทศ สามารถสร้างความประทับใจให้แก่แขกผู้มาเยือนอยู่เสมอ หลายครั้งได้มีโอกาสนำชุดการแสดงไปเผยแพร่ในต่างประเทศ เช่น จีน ฝรั่งเศส อังกฤษ มาเลเซีย แคนาดา ไต้หวัน ฮ่องกง ญี่ปุ่น อินเดีย อินโดนีเซีย ลาว เกาหลี เนปาล และสหรัฐอเมริกาค่ะ
ปรัชญาของวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ สาธุโขศิปกังนามะ อปิ ยาทิสกีทิสัง ขึ้นชื่อว่าศิลปะ แม้เช่นใดเช่นหนึ่ง ก็ยังประโยชน์ให้สำเร็จได้ เอกลักษณ์ของวิทยาลัย โปงลางเลิศล้ำ อัตลักษณ์ของวิทยาลัย มารยาทงาม รักความเป็นไทย คติพจน์ สามัคคีมีวินัยใจกตัญญู สีประจำวิทยาลัย สีเขียวขาวค่ะ
สำหรับกิจกรรมต่างๆที่ทางวิทยาลัยจัดทำขึ้นเพื่อพัฒนานักเรียนนักศึกษาทั้งใหม่และเก่า จะได้พบกับความรู้ความสนุกสนานอย่างแน่นอน กิจกรรมต่างๆก็จะถูกจัดขึ้นในรูปแบบใหม่ตามสถานการณ์ รอพบกับความรู้ความสนุกสนานในรูปแบบใหม่ๆได้เลยครับ
พิธีไหว้ครูที่ยิ่งใหญ่จะถูกจัดขึ้นในทุกปีการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นพิธีไหว้ครูภาควิชาสามัญ ภาควิชาดุริยางค์และภาคนาฏศิลป์ เพื่อเป็นการเริ่มต้นการเรียนของทุกปีการศึกษาค่ะสำหรับงานประชาสัมพันธ์และงานข่าวสารต่างๆ ทุกท่านสามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์เพจสโมสรนักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์และเพจเรียนนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ได้เลยค่ะ
สิ่งอำนวยความสะดวกทางเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นห้องเรียน ห้องสืบค้น หรือแม้แต่อาคารเรียนทั่วทุกวิทยาลัย ได้มีการติดตั้งสัญญาณ Wi-Fi ไว้ทั่วทุกพื้นที่ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนนักศึกษา และนอกจากนี้ยังมีหอสมุดพัฒนศิลป์ให้นักเรียนนักศึกษาได้เข้ามาสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมได้อย่างเต็มที่ไปเลยครับ
ในส่วนของอาคารสถานที่ต่างๆ ภายในวิทยาลัยนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนหรือทำกิจกรรมให้แก่นักเรียนนักศึกษานั้น ซึ่งแน่นอนค่ะว่าจะเพียงพอต่อการรองรับนักเรียนนักศึกษาอย่างแน่นอนค่ะ รวมถึงยังมีหอพักในทั้งชายและหญิงอีกด้วย โดยจะได้รับการกำกับดูแลจากครูหอพักที่มากด้วยความรู้ประสบการณ์ ผู้ปกครองสบายใจได้เลยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับข้อมูลต่างๆในวันนี้ รับรองว่าทุกๆคนที่ได้เข้ามาเรียนศึกษาต่อที่วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์แห่งนี้ จะได้รับความรู้ ความสนุกสนาน ความรัก ความอบอุ่น จากพี่ๆน้องๆ และคณะผู้บริหาร ครู อาจารย์ ตลอดจนบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านอย่างแน่นอนค่ะ การรักษาวัฒนธรรม คือการรักษาชาติ มาเป็นต้นกล้าวัฒนธรรมด้วยกันเยอะๆนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ เก่งกาย เก่งใจ เก่งในความดี เก่งฟ้อนรำขับร้องเล่นดนตรี คือคนดีศรีนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ขอบคุณและสวัสดีค่ะ